กิจกรรมความเพียรพระกิ่งภายในพินาศเป็นอกต้องสังเกตสารพจน์หด170ครั้งที่58วันที่27มิถุนยายน2025 ต่างประัตายลังสมาสมโทเพราะว่าพุทธังโตัวัเจมิสวขคาตวะตมโนธรรมวงนุสามสุปฏิเวณโตพาสังโฆังาสองบรุชาพัพเปพิณาหลังสมาสมุทโทสุจิลังนิปัลินีพุตโตพุนินิธนมาโนธานิปัลมีจัติสติยาวะชีวังหังพุทธังทำมังสังฆังสังนังคตปุวมีลัาัตษย่งทมังจารามิโสทินา สาบทสวดชนเวาสมนตาจักกะวาเลสุอตากจตุเทวตาตธรมุญาสสาสุนันตุตักขมกตงสกามิุลเปกิริกานตเตจันติเขมาเนธิเปรัติจักขามตรุวนาคานิเขาวตุมีเขเตปุมาจัตุเทวชาลธารวิสมิยกขะขันธพนากาติจตตาสัติเกยังวรวจนาสาธโยิสุนันตุธรรมสรโลยัพปันตาธรรมวัรรโลยัปันตาธรรมสโลยัปัตาสอยบทสวดปุกพ้ พาคณมังการนัวิทาศสตรกะมุานัวาศาสตรโลตักสานัวาาตรโตักสมราบทตรวจตจสังคมพาถานพงสนากระชามิทำมังสนาระชามีังคังนกระชามิทุยังปีพูดทางสนากระชามิทุยยมปีทำังสนกระชามิุยังปีสังคังนาสนากระชามิแต่ยัเปีพูดทางสนากระชามิต่ยมปีทำมังสนกระชามิตยปีถังคังสนากระชามิอบทสสัจจกริยาคถาทีเมสนางอัญมุโมีลวังเอนัสจาเจนะสดเมวตสัปทา นัทีมีสนนักอันยังธรรมมีสนาวรัเอเตนัสัจฉที่มีหปทานาตถีมีสนนกอันยังธรรมีสนาัวรางเเดนสัจฉนัโสที่มีหัตุกสทาเจตบทสวดตีรัตนะปานามาคาถาุทธังนะเมตนะภูตสุริยิตังทมังนัเมตนาภูตวิชิสามงสาวังนัเมตนาภูตสีรทิฏฐิเอตังนะเมตติลัตนารัตตะตายามะหังสัมมาสัมโม สมองสาริตาวัตถุวิเศษสัพูตังอัญนะโยยานุตังคุณหนาโยคาวาสัพปพปวัตตังอสุมิอตัตยามีปิตาาัดเถวายถาทิทันเตเอากาวินาตทิตะเลสสามารถสัมภเวนะโลเกประทานจิจาาจีเลนจากปะตุผูตังคำเคีรยา,ยาวิสยังอติตุถะดสตังวินยุหิปฏิตชะชนิหิวิวิชัญยลูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุป,ปะนับปิณิยัง เกศันจิสุทุวิธิตังคุณกายเตยตายะนามะอนามนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตังเปียสุสมุสมุปสตังมนสิสุทธาภาษาทธานังปุญญปุญญทิกานะมัสมุตตามุมาปุณณภูมังทุกขา ทุกขาปะมุจจักนะมุขขาสอนังขตานังปูชาละเหสุปรลมังอภิปูชิเนยังนิพพานสัจิกริยายุปานิสัยถังสัมมากิเลสามะละโสทานิสิทธิยาจักสาธุอิอัตถาปุสเลอุปะเสวนียังปานิจจปิสนา,านังขามณียะเมวะตัสมาฮิตังเตรัตนังสนารนังขตัมหั ลัตตินทิ่วางคณะเนสุนัมสัมมาาปูเชมัจจาปิสัสตังสุปสัสสน,นจิตตาตัฏฐานุป,ปาริยาจะจาริยาสทารตาจากปุญเยนะตัถฐสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนตัตสาจาสถาปิสุวัตทีหอนตุโยเจธาธรรมะวินยัมีปมาณภูดโตโลกุตลาภิสมโย,โยนิโยนิยโตสุโคชังตัดโสาปานิสายะ จะยายาอายมปีโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสะการุแปดบทสวดนามการละสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปะกัทโธสามังวะพุทโธสุกโตมุโตมาลสะปาสาวิิมจยันโตปาเปสิเขมังเชนตังวิเนยังพุทธังรัตตังเสิลสานะมามิโลกัสสานาทัจจาวินายะกัญจัก ทันเตสัะเตชเสติหอนตูสพันธารยาจาวินาสเมนโตธทำโมชโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโลกาสาวิสุทธิมัคคางลินญานิโกทำมาทะทะรัศธาลีสาตาวะโหสันติโกโลสุจิณนองทำเมาลังดาศิลสานะมาวิมุขมปราทางอุปะสันตตาทหังตันเตสัะเตชเชสติหอนตูสพันธารยาจาวินาสเมนโตสัตถมัตเสนาสุขตานุโยโขนุโคโย โลก like ัสสะปาปูปาเกเลสเชตาสันโตเสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมมังนิจังกโรตีสังฆารุลตังเสือตถานะปามิพุทธานุพุทธังสัมมัสสีระทิจิงตันเตสถาเตชะสติตุผนตุสัพพันตรายาจะมิหนาสมิตุก้าบทส่วนน้มังการอัตถกถานะโมหะโตสมะทุลสมสธิสโนนโมอุตตมัตถมัสสังสวากขาตเสวะนิเตนิธา นะโมมหาสังฆาปีว so <All> ัสสุทัสสีระติทิโนนะโมโอมาตายารัตตัสรัตตานัตายาสัสสาธุกังนะโมโอมากาติตัสตัสสาวุตุตยัสสปีนะโมกาลัพภะวินะวิสุทธวัฒวานะโมกาลานุภะวินะสุวัตถิอุตตุสปัฏฐานะโมกาลัศเตชนะวิธิมีโหมิเชตวาสิบบทสวดสมัคกมหาสมัยสูตรเอวังเมสุดตังในกลางสามยามนครสเกสุนะครั นัติกะปิวัตถุสมิงมาวันีมหาตาพิคุสังเกนะสัตว์ทมัจจมาิีิพีคสดห้ทว่าอะไิทสัตนจะลุทาตเเทวตาเยนุลนนสัติปาโหติประวันตันศาสาพิกครูสังตจกาตโจตุนงสุดทาวาสกาิการนางเทวานเอตต่โหสิอัยโคตะขวัตเกสุหารติกะปิวัตุสมิงมาวันีมหาตาพิคุสังเกนะสัตว์มัจจมาิีิพี่คสดห้ทว่าอิทสัตจะลุกทาตั เทวตาเยปุนีนัสันิษานโหติพักวตางนาอย่างพกุสังคัญจ่ายยันนั้มยังปีเียนะพระวัตนวสังกัดนยังสังกัตมาพระคโตสิเกปัจเจกาาตาสยยามติอัโคตาเทวตาเสยถาปีนามัพะรุโสมณิชตังวะผ้าหานภาษาเลยยัภาษาลิตังวะหังสันมิชยะยเอวันมัสุทาเสสุเทวิสุอัตตาลัิกาพระควโตพระคโตปาตูหังสุ อาตโคตาเทวตาพักวันต่างๆพิวัเทวตาเอกะวังตังถามสุเอกะวังตังติตาโกเอกาเทวตาเพราะว่าโตสันติอิมังคธาฐานปาสิมหาสมโยบาว่านัสเมิงเทวกายาสมาคาตาอาคับอาถาธรรมอิมังธรรมสมายังทักขิตาเหวะอัปริสิตาสัมปันติอาโคว่าปลาเทวตาเพระว่โตสันติกอิมังคธาฐานปาสิตาตโคพิโคสมาฐังทูติต่างอัตโนชุกกะมังสุสารทีวะเนตานิอใเหตว่าอินทิยานีละขันติปัตติตาติ ทโคอัปปาราเทวตาพระกตสติเกอีมังกาทางอาภาสิเชตวากีลังเชตวาปาลิทางอินทกีลังโออัญจามะมเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักูมตาสุสันตาสุสุนาคาติทโคอัปปาราเทวตาพระกตสันติเกอีมังกาทางอาภาสีเยเกจิตพุทธังสนาคตาเสนเตขันสันติอาปายาโกมิญปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติ อธิโขภะควาพิโคอามันเตศีเอปุญญนะพิโคเวทัสสุโลกะาตุสุเทวตาสันนิจยิตาหงุนติตถาคตังทัศนายาพิโคสังกัณจะยยปิเตพิโคยังหิสุงอธิตามัทานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิพะภะควัตตานังเอตัปปะมายวะเทวตาสันนิปปิตตาหิสุงตถิยถาปิม่หังเอตตาหิยยปิเตพิโคเวปุริสัตตีอนาคตามัทานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิพะภะควัตตานังเอตตาปะมายวะเทว สวยทาปิไมหังเอตอิอาจิกิตามมพิเวเทวะกายานังนาวนิจิตาจิตามิพิเวเทวะกานังนาวนิเทติตามิพิเวเทวะกายนังนาวันินมัมสุนาราฐานสาสุกังนามัสิกโณกาภาติสามิติเอวัมปเตติโคเตพิกุลวะตุปจัตสุขวะเอตทุจัสิโลกามรดกษนิยัตถุมาตตฏฐิตายสิตาชีติธรรมพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหารวาสสลีนาโรมะหังสาปิสัมพุนนโรทาตามนัสสาสทาวิปะ สันนักมนาวิลาพิงโยปจัตเตยธวาวเนยครับเป็นวัตเวตะตัวมันจะสัตถาสาวเกสัตในะเตยทีว่ากายาภิกังตาเตวชาลัชฌมิรวตยจากอากระปากมังหงสุดตะวาพุทธศาสนางเตสัมปทุญาณอมุสานาทัศน์อัปเปกสัตตมชงสหัสังอัฏสัตติงสตังเอเกสหัสานังอมุสานาทสมอัปเปเกสัตตมชงที่ตัตตาพุตตาหงเตจัตตาปพิยัญญ วิคิตวันนจากภูมากตวัมาต่ยิตตาตะเกตเนรเตตวันกายาภิกันตาเตวชาะภิโวเยหะวิตายิสามิเกลัิอนุปปสสัตตาสหัสสาวยาขากุมักุมมากะปิวัตถวาที่มันโตชุดีมันโตแลตัวยักสิณมุทมนาภิกขโมยทสุติวนัอิชาสหัสสาเห็นมาว่าตายะขานะจะเวงงอจิตมันโตชุดีมันโตแลตัวยักสิณมุทัมนาภิกขโมยทสุติวนั สตสาเหมวตายขาะตวันที่มันตุท Iraq, vous vous ีันโนตติสิธรรมนาวิกรรมสมิติมนังสาสตาคิราติศาสหสาสขานะตวัีนที่มัตุที่มนตนตัวญาติสิธมนาวิกรรม่างสมิติมนังอิตเตโสส์ายขานนะตวันที่มตชุท่มันโตนตวาติสิธมนาวิกรรมงู่งสมิติมนังเวสาลามิตาปันจสตายขานนะตวัีน้ที่มันตุทีมนตนตัวาติสิธรรมนาิกรรมนัง กุมพิโรราชัยโกเวปุลัานิเวสานงพิโยนางสัตาสานสามยักษ์กรปุรรูปสติกุมพิโรราชัยโกโสประกาศสมิติมณาปุริมันจากที่สังฆาชาทัตตาลัโธภาษาสติขัตตพนาทิตติมาชาสัตสโสกุตตปิตตสัพพังโวัธรมะพระาที่มัโตทุกทีมันโตนะตัวยัตติโนมทั้งมนะอภิกรรมุณย์สัมมิติมณัท้าขินาจาที่สังฆาชาวิริภูาัพสาสติกุมพันธะอาทิตติมาชาสติโสกุตตปิตสัพพังโว พิธานามาภาพนาที่มันตชติมังตนั้นตัวยัตสตินมมาทมนาพิกมงมสติมนังวจิมันจะที่สามัคฆวิรูปโขปัสาสตินะขัธิติมาราชยติโสปุตจปิตัสสโวหทานามาภาพาที่มนตชติมตนั้นตัวยัตสตินมมานาพิกมรงทสติมนัอุตตรังที่จะที่สางกตารัตโถเวโรตปัสสาสติยัคขันธิติปฏิมาราชยัตสติโสปุตจกปิตัสสโวิธานามาภาพาที่มนตุติมังโตนั้นตัวยัตสตินมมาทมนาิกมง ปุริมาทิสังขะตระโตสักกิณานุปโปชิณานุปโภโคเวโรจันทิงสังจตารโลเทมาลาชาสัมมันตาจตุโรทิสานทานละมานาสุบุณยกาปิโรทเวเตสังมัญาวิโนทาสาอานกุัญชานิกาสถามายาคุเทนทุเวนทุพิภูจาริโกโตสะจันทโนกามเสิโตกินุคันทุจัติปนาโถปังโยจัตเทนะโถโตจะมาติจิตตสิงโงจักรทัตโพนโรราชชะโนตโป อาโคปันจะสิโขเจวะติพุโรสุยาวัชสาเอเตจังเยจาราชานงการทภาตาลาชุปริโมทานามาพิฆามุพิถนงวิถิพนังอาถากูน hago, นะภาษานาคาเวสานาสาตจักรกาการพัฒนาตาอาโคปายาคาสหายติภิย์มุนาทตาลัขะเจอาโคนาคายะศิโนเอราวนมอาณาโกโซปัสาสัมพิถิพนังเยลาคาราเชตาหาสารังติทิพปาทิชาปะคิด วิสุทธจักขู่เวหายาสสาเตวะมะวนะมัชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตานาคาราชาณมาศิสุปนนตโตเขมามกาสิพุทโธตนะหิวะจหิวัตถวายันตานาคาสุปนาสนังมะกังสุพุทธังชิตตาวชิระเทนะสามุทังอสุราสิตาปาตโรวะโสเสเตทิมโตยัสสิโน กาลากันชามาเสมาอสุาทานวนศาวไปัจจิตสุจิตจะป่าราโทนทจีสหัสตันจะอริบุตรานังสัพเพเวโลจะนามาการสัตวในจุฬา <g zia> um um ิรเสนาเราหุปทาปานคมงสัมพโยฐานใปัตทันเตวิกุณังดุิจินังอาโปจะเทวาปทะวิจาเตโชวายโยตถาคุนาวนาเทมาสมุจจายสากะาเมตตาโ้ามนาายิกาอาโปสวายัสิโนทางสเทสทาายะสัพเพนัตตวโนย่มันตยี่มติโตนตัวยัสิโนมาทาวิกรรมนี้จริง เวทุมจัเทวาหรือจัตสมาจาทุเวยมาจัตทุสุป็นสัทเทวจัตมะคุปรากิตาสุัสุเป็นสัวเทวสุยามะคุปรากีตานักขันนิปรกิตวาภูมินทาวราหกาวัสุนังวัตุโสตโธโกปะภาปุริทโธท่านเสรษากายาสเพรนันตตาวนโนที่ตัวสมตันัตัิโธมพิฆมุยงมจรินังอาถาคูปสาโูเทวชาชะลามะคี สิกขาลิวะอริยกาจะโรชาจะอุมาภูพานิพาสิโนวัลนาสหธรรมมาจากอาจุตตาจะอันเนชกาสุเลยยะลุจิลาอากูอาคูวาสวะเนสิโนทัาเสทท่าเสเตท่ากายาตาเปธนะตะวันิโนทิ่มัตทวทิมโตทั้งตัวนี้สิ่งนองนุทัพนาอภิเษกมุทอสมงคิจิวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตสมานาจิตานปุสิกาอาคูอาคูนนอกปุิกา อาถาคู่หลโยเทวาเยจะโูหิตวาสินโนภาลคามหาภาลคากุเทวายาัสสินโนทัศเดสนากกายาสัเ,สนาาเพนานัตตะวัน,นีินุทิมโตชุติมโตนังโตยัสสิโนโมทามานาวิกขมงนังสมิติมานังสุการกลุ่มหารุณาคูเวทข้าสาชการาโอทาตากายหาปมคามุขขาโควิเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาลักษชาวิสกาจยายัสสินโนทานายัง อาคาปะชุนโโยทิสาอภิวัติสตาเสตาธากัญญาเปนะนตะว oui. ันนโนที <vé> ่มตที่มตโตนตสิโนุัมนาพิกมุินตนิมนมเขมิยาจุสิตายามากัตกาจายยัตสิโนสัมพิจกาลามาเตตาโชตินามาจะอาสวัณิมาติโนอาโคอาคาโคปลิมิตาตเสตากัญญาเปนะนตวันโนที่มตที่มตโตนตยัสิโนุทัมนาพิกามุถิลนติถิมนง สัตเทเทเทวานิกรยาสะเพนอนัตถวินตวันนิโนนามันวะเอ็นนัคชุงเยจินิสาธิสาธาบาวุทธาชาติพัคีรังโอคาดินะมนาสวรรค์ทักษิโมาตลังนาขาจ้นังวะอสิตาอสิตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตังอิทิมโตสระสนังกุมาโลติโสจะสุปัสสะมตินวันัลลาสัพพม์โลกันตังมาปรมภิฏฐิติจุปปันโนชุติมันโตพิชมาไกโยยัสสิโสทัศเศตษาอิสระอังคูปัญจ ปัจเจกะวาสวัตติโมเตสันฉามัชโตวังคาธิโตวาธิโตเตจัสเพยพิกันเตสินเทเทเวสัมมเกมาราเสนอาพิกามิปันตตะการตะมันทียังเบธาคัตทะมันทะละคะลาเขียนะพันธะมัตุโอรสมันตาปริวาเลธามาวมุลิตาโคจินังไอติตัตถะมาเซโนกกันหาเขื่อนะเปตตฮิปานินาตาละมาหัจัสรังกัตะวันะเพระวังยะถาโพสโกเมโกธนะยันโตตาวิชุโกโสตโสตตะหั ตถาโสปจุทาวัตติสามภูโทอัธยาวเสตัญจาราภพิญญาญาโขคิเตวานาจตุมาตตวมัตยีสัทธาเอาเกตในรเตมาลัสนาวิกันตาเตชานาภิโยเตชานาปัญโอบุตวังุตัสสาสนังวิตาวิตาลัเกหิปากามุเนสัมลุมปิชยุงสเพวิชชาสังขามามิยติตายัสสสิโน์โมทันติสหปุเตหิสาวกกาเตชานิสุตตติ สิบเอ็ดวรสวดมังคลาสุตังเอเสวนาจะพาธังปฏิทานังจัตเสวนาปูชาจะปูชินยังังอิธรรมรูตธรรมปฏิรูปะสัเทสวะโสจัตปุเพจจกกะปะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปิฎิจัเอตธรรมรูตธรรมพาหุสจัญจาสิปัญจานะวินโยจัตสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตธรรทุูตธรรมมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทานรัตสังโฆอนาคกราจักกัมมันต์เอตธรรมรูตธรรม ทาน,นรรา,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 านันจะรรมจริยาจะยาตากานจัตสังโฆอนาวัชานิกรรมนิอนิตมังรุตมังอารติวิติป่ามาฉะปานาจัสัญญโม,มอัปปะมาโทจะธทำเนสุโอิตมังคุตมังคารวโจรนิวาโตจัสัตตุทีจัก,กตัญญุตากาเลนะธรรมะสอนนางอิตมังคุรุตมังขันติจัโสวจัตสตาสามานาน,านจัตทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาอิตมังคุรุตมังตโปจอภัมมะ จาลิชันจะอริยสัจจานะทัศนังในภาณะสัชชิกริยาจเอตมังกลมตังพุตัสสะโลกะธรรมีจิตตังยัสสานะกัปปติอโศกังวิชังเขมังเอตมังกลุตังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะทะปะลาชิตาสัพพะทะโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคุตตมติสิบสองบุตรสรลตนาปริตยังกินจิวิตังอิทังวาหุลังวา สเกสุปวายังรัตตังปณิตังนะโนสะมังอิตอัตถิตถาคาเตนะอิทังปิพุทเรัตทังปณิตังเอเตนะสัเจนะโสติหอนตุชัดขายังวิลาคังอมตตังปณิตังยะทัตเจธาเถรยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเณนะสัมมาทิกิจิอิทังปิธรรมเณนตทังปณิตังเอเตนะสัเจนะโสติหอนตุยำพุทธาเสตโตปลิปัญยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกรญามาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิทังปิธรรมเณนตทังปณิตังเอเตนะสัเจนะโสติหอนตุ เยปุคาลาอัตถสตังปัสสัทธาจตาริอิตานิยุขานิโหติเตทักขีนยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภลานิอิทังปิสังเกตระนางปีตังเอตินัสเจนัสุสติอนตุเยสุปะยุตตามะนัสสาทันเหนะมิการมิโนโคตะมัสสาสนามีเตปฏิปตาอัมตังวิไคห์หะนัทธามุธานิพุติงพุทธะมานาอิทัมปิสังเกตระนังปิตังเอตินัสเจนะสุสติอนตุขีนังปุรานังละวังนัตถิสัมภวังวิลตา จิตตายติเกผะวัสมิงเตขินาภิชานุณิฉันทานินิพพันติตีลายะฐายัมปฏิโปอิทังปีตัเคีะตังปีตังเอเทนัสเชสุชิฮอนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตนะเวชิตังสยโยยาชายังอิตลาปชาอัตตาทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนัคขันธโพนะมาโลสะภามุนา ชิตังอัป,ปะชิตังกัลยีลาตถาโลปัสสะชันตุโนโสิบส,สี่บทสวดเกปุตตสวดภาสิตภาสิตาไิทงังเตนะเพระว่าตาชนะตาปัสตาอนะตาตามมาสัมปุทินะเอตหาตุแหมาอนุสาวรีนะมาปัลัมมะปัลายามา,ยามอิติกิลายามาปิตากะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนามาอากาลัปบาิวิตาเกนะมา ทิฏฐินิชานักขันติยามาพัพพลูปากตายามาสัมนโนโนคลุยะธาตุมิเหอัตตา,าวะชนะยะธาอิเมธรรมากุศละอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยคขระอิตาอิเมธรรมาธรรมตาธมาธินาหิตายะทุขายาอวัันติอัตตุมิเหปะชปะปชะเหอยาธายะธาตุมเห อัตตาณวัตตตาอัตตาณวะชาเนยญาธาอิเมธมากุศลาอิเมธมานุชาอิเมธมาวิญโยประสันทายอิเมธมาสมัตตาสมาชินนาหิตายะสุขายะสวัตติอัถตุเมแหโอปะสัมปัชชาวิหะเลยญาถาติสิบห้าบทสวดปัญญสูตรอุปนิยติชีวิตะมัะปมายุงชะลูปะนิทัสสะนัุสันติตานาเอตังพะยังมะเนเปขะมาโนปุญญานิกลาอิราถะสุขาอวะอานิ อุปชิุปนิยติชีวิติตาม,าปมาัปปมายังชฉลปะนิตาสานัสสนัสติตานาเอตังพระยังมะเนเ,เปกามาโนโลกามิสังปัจเฉเหสันติเปโขโยธาการิณะสังยโมวาจายะอุทาเจรสาตังตัสสะเปรัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปากโลนติปุญญังธรรมโมวะหเวลัคเติธรรมมจาริงธรมโมสุจินโนสุขะ มาวะติเอสานิสังโสทำเมสุจินเนนะทุกขติงคชติรรมจารีสเพสสังคาราจิติตยธาปัญญายาปสติอัตตานิพิติทุเขเอสามมโควิสุทิยาสเพสสังคาราทุกขติยธาปัญญายาปสติอัตตานิพิติทุเขเอสามโควิสุทิยาสเพสสังคาราอัตติยธาปัญญายาปสติเออัตตานิพิติทุเขเอสามโควิสุทิยา สิบหกบทสวดอปันนา,าชาโดกอปันนา迦ฐา,านะเมเกทุติยังอหตกิกาเอตัธัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนกัางพาหุเวสนังยันติปัภะตาณิวานานิจัอาลามะลุคเจตยานิมนุษสาภะยะตัชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตมังเนตังสนะมาคัมมสัสปะทุขารู้จติโยตะพุทันจะธรรมันจัสังคันจะวิสารังขาโตจะ จตาริอริยะสจานิสัมมปัญญายาปสติทุกขังทุกขัสสะมุปปมุปปาทางทุกขัสสะจะอติกมังอริยันอริยันจะอัฏฐังกิกังทุกขูปะสมะขามินังเอตังขสานังเกมังเอตังสนังมุตมังเอตังสนังมัคคามะสภาทุกขะปมุตติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทพละตถาถาตีตังนาวะพระเมยะนปปติกังเขอนาคตังบุคคลนี้ลู้ไปแล้วนะคุณหวังสิดยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอัปปันตจอาาคตังสิ่งใดลูกปแล้วก็สิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมมัตตาตถาวิปัสสติอาังหีรังอาังกุปังตังวิทามะนุภลวิเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมนปัจจุวันไม่งอนเงี้ยบไม่ก่อนแขนน็งไม่ทำกนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งเจริญธรรมนั้นเนื่องเนื่องให้ปุโปองเถิดอาเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามัลลังสุเวเพิ่งความค,าความเพียรในวิเลข้าจุลความแตกในวันวพุ่งนะฮิโนสังฆะลันเตนะมหาสิงห์นะมัจจุนาเพราะความมันเปลียนกับล้นด้าผู้มีสัญญาใดนั้นย่อมมีย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังหิฮาริมาตาปิงอโหระตมะตันติตังตังเว พัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกเตงผู้ติพรมอมนิสุนงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งวันและการคืนนั่นแหละว,ว่าผู้มีราติจริจะเหลือเพื่อการชนิดแล้วสิบแปดบทสวดพินหาพระเจ้าเวทคณะปารทะชราธรรมมิชราในที่ตโตเรามีความแก้ธรรมดาจะรู้พ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหีพยาทีทอง,อาทงาน,นาิติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะรู้พ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหีมรณะงานในิติโตเรามีความตายธรรมดาจะรู้พ้นความตายไปไม่ได้ สภีเมเบียหิมนาเปียหีนาณาพะโววินาภาโวเราจะแบ่งเป็นด่างๆคือว่าจะต้องพัดพักจากของละกองเฉลยใช้เท่าไรเท่าปวงการมาสโกหีการมาทายาโทการมโยนีการมาปันทูการมปฏิสารโนเรามีกรรมปนของตัวมีกรรมรู้ให้ผลมีกรรไปเดินเกิดมีกรรรู้จิตดาวและมีกรรมไปที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษานีกกฤนาวังป่าปะกังวาตัสสะทายาโทขวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะมีทายาทคืวต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมหิอภินฐานปัจเจกิตรพังเราท่องหลายกว่พิจารณาอย่างนนี้ทุกๆวัเถิด ส no ิบแปดบทสวดเทวดาโอโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนิดทุกขาปยาปัตตาจนิดปยาโุกปัตตาชนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจามีสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทนุสัพพะสัพติสิยาทานังทัตันตุสัตถายะสีลังละขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโหตุขัจันตุเทวตาคาถาสัพเพพุตตากระปตาปิเจนะจายังพลังอนันตานจัตเทเจนะละขังปัฏามีสัพพะสัง ยีสิบบุตรสเทวตาปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติหาวัตสินีโูเปคเลโปธิคเลติหิงหิงตาธรรมมธาเนนะพระวันตูปูชิตาโสจิงกะโลนเตทาวิหารมัทะเลเทลาจะมัชานวการจัปพิโคสารามิการทานะปฏิอุปัสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชราพุชายปิจัตตสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยญญานิกังธรรมะวรังปฏิจจะเตสพเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธมโมธรรมัตาลาจาปุคลาสังโฆโหตุสัมมัคโควะอัฏฐาตะอัฏฐายะจะหิตายะจะลักอัมเหละขันตุธรรมเมสพเพปิธรรม,มจาริโน,โนวุตจิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอิเยอริยปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวด สัพพะปันติฐานาคาถาปุญญสิธานิกตัสายานัญญานิกตานิเมแต่สัญจะพาคิโนโหตูสัตตานันตาปะมานากาเยปยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามีจายะทิฐาวาอันเยมัมชชะตเวริโนโส,สัตตาติทติโลกัสงเตภุม,มาจาตุโยนิกาปัจเกาจากะจัตูโกาลาสังสนลันตาภาวะภเวยาตังเยปิทานัเมี อนุมโมทันตุเตสยังเวจีมังปาปชาน,นติเทวะเตสังนิเวทะยงมยามยาชินานะปุญญานะอนุโมทานาเหตุนาสเพษาตาสทาโหตุเออะเวลาสุขะชีวินเขมปะทันจปะปปุตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทางหลายม่สุดจึงมีไม่มานจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำสนวนนี้แหละบุญตรงนี้ตรงนี้ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเราใดเป็นที่หลักผูม้มีคนมีวันดาแลม่มดาของเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแต่สว์ทั้งยอื่นที่เป็นกลางแร่มีเวรก,กันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสารเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าอะไรกันหนึ่งะไันสีท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เาราใดทราบการให้สูขของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ธรรมโชุตนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้สูขของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุสุนุโมตนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสั และจงถึงทางเกเสรอมเถิดขอความหวังอันดีของสันต์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยนุภาพแห่งสัจจะอิฐานุภาพแห่งความเพียรและส่งแห่งการบูชาพระราตร์ด้วยการสัจจะบุตรศรีมุนปศรีพวะบิดาพระกะคาถาเหล่านี้ขอสุขตัวเจ้าจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้ขอวันบันเกิดตินิบัตนาบันบัดเปิดนางสาวพิมพ์นุชใจทองขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทางทางลูกและทางธรรมขอโชคดีเพื่อว่าทั้งหลายโปรดมุตนาในการสวดจะได้มนต์และพระธรรมเหล่านี้ เมือมาาม่อรวัฒนธรแพร่ผลวนลอยไปให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลปากริปิพินาสโดยมีสมเด็จพระยนนาสังวรหลวงประวิเวนีหาดตลอดจนวัตถุมงคลท,ทั้งหลายที่สั่งติ้งสั้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตจงเบี่ยมไปด้วยแห่งพระหลิ่และคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงนด้วยสังเกตทุกททการเทอ